ร่ำรวยเอ้ย หิวแต่เช้าแต่ดึกเลย ร้องเหมียวเหมียวหิวแต่เช้าแต่ดึกเลยเว้ย เดี๋ยวก่อนลูก ร่ำรวยเป็นแบบนี้เลยจ้ะทุกเช้าเลย กลางดึกกลางดื่นก็ร้องเหมียวเหมียวไปเคาะประตู หิวเข่าวหิวหมดวันหมดคืน เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวค่อยกิน แป๊บนึง นางก็อย่างนี้เดี๋ยวจะเดินตามเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเหมียวเหมียวเหมียวงี้เดี๋ยวถ้าเหมียวยังไม่ป้อนเขาตอนเช้า เดินตามจ้ะเดินตาม สโมกกี้เป็นกองหนุนจ้ะจะไม่ร้องเหมียวนะสโมกกี้อ่ะฉลาดจ้ะจะเดินตามร่ำรวยให้ร่ำรวยเป็นคนอ่ะร้องหิวเอา Good morning มา
Good morning.
อย่า อย่าเพิ่งตื่น สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าแววมาอีกแล้วเนาะแววมาแป๊บแป๊บแววมาก็แม่ย่าขาเลาะจ้ะเราจะเข้าไปช้อปปิ้งกันอีกแม่ย่ามาช้อปปิ้งอีกแล้วจ้ะวันนี้ฝนไม่ตก เดี๋ยวตามไปข้างในกันเลยจ้ะ มาอีกแล้วจ้ะก็แม่ย่า มาช็อปกันอีกแล้วจ้ะมาช็อปอีกแล้ว แม่ย่าแววชวนแวว มาเลาะอีกแล้วจ้ะมาเลาะอีกแล้วเดี๋ยวให้ย่าไปเอารถก่อนเย็บ ให้ย่าไปเอารถจ้ะ มีการถามแบบว่าสิริวัลสิริวัล วันนี้เธอจะไปไหนไหมแววบอกว่าแววไม่ไปไหนหรอกวันนี้แววจะอยู่บ้านเราจะล้างรถ ย่าก็เลยบอกว่าโอ้เดี๋ยวเราออกไปกันแป๊บนึงเนาะไปซื้อลอตเตอรี่วะ แล้วก็ไปซื้อของด้วย เราก็เลยต้องพาย่ามาอีกนี่นะ เดี๋ยวไปดูกันจ้ะว่าย่ามาซื้ออะไร ไปอีกแล้วจ้ะไปเลาะอีกแล้ว เราจะให้ดูหัวหอมอะไรอย่างยาวเลยดูเพิ่งเคยเห็นนะนี่นะดู หัวหอมยาวกว่านิ้วมือแบบอีกดูมันยาวอยู่น่ะ มาซื้ออะไรด้วยเนี่ย ดูซะ ย่าจะมาเอามะม่วงจ้ะ โอ้มีแก้วมังกรด้วย ย่ามาซื้อที่ปิ้งปลาจ้ะ ย่ามาซื้อที่ปิ้งปลา เอาจะเอาไปหลายอันแท้ล่ะ ย่าอะไรมาซื้อที่ปิ้งปลาไปตั้งสามอันจะเอาอะไรไปเยอะเกินหนูบอกเธอจะเอาไปทำไมเยอะเกิน โอ้ยไม่ย่าแบบนี้ ขาเลาะจ้ะขาเลาะแกชอบซื้อของจริงๆเลย บ้านเราจะไม่มีที่ไว้ของหรอก <laughs> ไม่ยากหรอกขาเลาะจริงๆจ้ะ เมื่อวานก่อนก็มาแล้ววันนี้มาอีกนะเอาคิดดูเถอะ ฝนไม่ตกแล้วแกเลยออกจากบ้านจ้ะ ไม่ยากขาเลาะจ้ะเลาะทุกวันวันไหนที่ไม่ฝนตกอะเลาะทุกวันจ้ะ ซื้อของทุกวันมาซื้อวันละนิดจ้ะเพราะว่าจะได้ออกมาเลาะทุกวัน <laughs> ไม่ยาวเด้อ เราต้องมาแพ็คของเองจ้ะ ถ้าเรามาซื้อของร้านนี่เราจะต้องแพ็คของเองจ้ะเราจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วย่าก็ต้องมาเอาของใส่ในถุงเองจ้ะ ย่าต้องมาแพ็คของเอง แววแวะร้านที่สองจ้ะ แม่ย่านั่งรอในรถแววแวะมาซื้อไอติมให้น้องอลิเซียร้านนี่จ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องอลิเซียชอบกินไอติมยี่ห้ออะไร มาดูกันว่ามีไอติมที่น้องอลิเซียชอบไหม เอ่อ นี่จ้ะ เป็นไอติมที่น้องอลิเซียกับน้องเจนาต้าชอบกินเนี่ย มาอีกแล้วจ้ะ เข้ามาในเซเว่นอีเลฟเว่น ขาประจำจ้ะย่า ขาประจำมาซื้อลอตเตอรี่ ย่าแววจ้ะขาประจำมาซื้อลอตเตอรี่ ขาประจำ มาซื้อลอตเตอรี่ทุกอาทิตย์เลยแม่ย่า เดี๋ยวดูกันว่าแม่ย่าจะถูกไหมอาทิตย์นี้ขอให้แม่ย่าถูกจ้ะ เมื่อตะกี้เราไปช็อปกับแม่ย่าขาเลาะมาเนาะ เราได้ไอติมจ้ะ วัดไอติมโมจิมาสองกล่อง รสมะม่วงกับรสสตรอเบอรี่ แล้วเราก็ได้ไอติมมาโคนเนาะมา ของน้องเจนต้าจ้ะ ส่วนนี้เป็นของน้องอลิเซีย เราได้ไอติมมาสี่กล่องจ้ะ นี่ เอามาไว้ให้น้องอลิเซียกับน้องเจนาต้าแต่เวลาเด็กๆเขาเลิกโรงเรียนมาเขาชอบกินไอติมกันจ้ะ อากาศก็ร้อนๆช่วงนี้เด็กๆจะชอบกินไอติมมากๆเลย อย่าเอาขยะไปทิ้งจ้ะหน้าบ้าน เพราะว่าทุกๆวันศุกร์เขาจะมาขนขยะ ย่าบอกสวัสดีค่ะ เขาจะมาขนขยะอยู่หน้าบ้านจ้ะทุกๆวันศุกร์เนาะ ย่าลากถังขยะไปวางไว้ตรงหน้าบ้านจ้ะแม่ย่าแววขยัน แกทำนู่นทำนี่หมดวันจ้ะ ถ้าแกไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งนะ ย่าเอาที่นอนอ่ะ เก่าของแกไปทิ้งด้วยจ้ะแววมีคนมาคุมจ้ะแม่ย่าแม่ย่า <laughs> แววบอกว่าแววจะลากไอ้ถัง อ่ะ
Got my five thousand steps.
ย่าบอกว่าย่าเดินครบห้าพันเก้าแล้วจ้ะก็ตรงไงนาฬิกาข้อมือย่าแววบอกว่าแววจะลากไอ้ถังขยะรีไซเคิลมาทิ้งเอง แกไม่ยอม แกเดินมาช่วยแววเหมือนเดิมจ้ะเนอะไม่ยากเหรอ
Every day I walk, and this is called a Fitbit. It tells me what time it is. It tells me how many steps I take. Tells me how long I sleep. It tells me my heart rate. So every day I try to walk at least five thousand steps. ten thousand is better, but at least five thousand. I just finished five thousand now.
เย้
Keep walking.
<laughs> ไม่ยากเขาชอบเดินจ้ะ
Sawatdee ka. This is what we bought today. We will put these on the barbecue grill. Very nice. And we bought lamps to put on the tables. They're solar energy. Very nice, so we can sit outside. We could hang them or we could sit them on the table outside. Be very beautiful.
เป็นโคมไฟจ้ะ ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ พอเวลาเราเอาวางไว้ตอนกลางคืน ก็จะมีแสงสว่างออกมาจ้ะ ย่าได้แล้ว
And for tonight we have kiwi Mangoes.
ย่าได้มะม่วงมาให้หลานๆย่ารู้ว่าหลานๆชอบกินมะม่วงจ้ะชอบกินกีวีชอบกินผลไม้ย่าก็จะไปหาซื้อมา
And avocados.
แล้วก็หลานๆชอบกินอะโวคาโดแต่ย่าก็ไปสรรหาซื้อมาให้แต่หลานๆจ้ะ
And of course, we bought lottery tickets.
<laughs> ย่าบอกขาดไม่ได้คือลอตเตอรี่จ้ะแม่ย่าขาเลาะแบบว่าชอบเล่นลอตเตอรี่เด้อเราจะบอก แกชอบซื้อลอตเตอรี่จ้ะ ดูร่ำรวย ให้ร่ำรวย ร่ำรวย behind you mom ร่ำรวย
Hi, Lamoy. Swatika. Thank you for watching. Bye-bye.